ปล่อยให้ร่างกายคลายความตึงเครียด หายใจเข้า ลึกๆ หายใจออก ช้าๆ ให้ทุกลมหายใจพาคุณเข้าสู่ความสุข ลึก แน่น มั่นคง ตอนนี้จินตนาการว่าคุณอยู่ในที่ปลอดภัยและอุดมสมบูรณ์ รอบตัวคุณ มีแสงทองสว่างอ่อนๆ ล้อมรอบร่างกาย แสงนี้คือ พลังแห่งความมั่งคั่ง ความมั่นคง และเหลือเฟือ มันไหลเวียนเข้ามาในจิตใจคุณ อบอุ่นมั่นใจ และเบาสบาย ฉันเปิดรับความมั่งคั่งอย่างเต็มที่ ฉันมีความมั่นคงในชีวิตในทุกด้าน ฉันคู่ควรกับความเหลือเฟือในทุกด้าน เงินทอง ความรัก สุขภาพ และโอกาสไหลเข้ามาอย่างง่ายดาย ทุกคำเหล่านี้คือเมล็ดพันธุ์แห่งความมั่งคั่ง คุณกำลังปลูกไว้ในจิตใต้สำนึกของคุณ และมันจะเติบโต มั่นคงมั่งคั่ง เกินกว่าที่คุณเคยจินตนาการ วันนี้คุณเต็มไปด้วยพลังแห่งความมั่นคง ความมั่งคั่ง และความเหลือเฟือ คุณคู่ควร คุณเปิดรับ และคุณพร้อมแล้ว ขอบคุณตัวคุณเองที่ได้เริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงจากภายใน